โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับวันนี้เรากลับมาในเกม Dead by Daylight Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เซตจุกที่ผมจะนำเสนอทุกคนนะครับผมเป็นเซตจุกเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักจุกนะครับผมก็คือเป็นคนที่จุกคนแรกนั่นเองนะครับก็คือเวลาเจอ killer เนี่ยถ้าเรากดโซโล่ไปอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะวิ่งเข้าใส่ killer แล้วก็จุกคนแรกได้เลยนะครับผมซึ่งเซตจุกที่ผมจะนำเสนอนั้นเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเคนะผมเซตจุกที่ผมจะนำเสนอวันนี้ผมเป็นเซตกระโดดหน้าต่างไวนะครับหรือว่าเป็นเซตที่ทำให้เราเนี่ยจุกได้แบบโดนหน้าต่างอะไรเราจะโดน killer ตี ping น้อยนะครับเวลาที่เราโดนตีแล้วนะครับผมซึ่งเซตนี้ประกอบไปด้วยอันนี้ครับผม perk สำคัญที่สุดนะครับเป็น perk ความยืดหยุ่นนะครับเวลาที่เราเนี่ยโดน killer ตีแล้วเรามีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำทุกอย่างไวขึ้น 9% นะครับผมสมมติเราเจ็บอยู่ใช่ไหมครับแล้วเราปั่นไฟทำให้เราปั่นไฟไวขึ้นเราฮิวเพื่อนไวขึ้นเราทำทุกอย่างในเกมไวขึ้นนะครับรวมทั้งการกระโดดข้ามหน้าต่างอะไรด้วยนะครับแล้วก็กระโดดข้ามไม้อะไรที่ทำให้เราแบบทำทุกอย่างไวขึ้นนะครับส่วน perk ที่2นะครับผม perk สำคัญของวันนี้เป็น perk ไฮไลท์นะครับก็คือ perk เสียวสันหลังนะครับหรือว่า perk รูปแมวนั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่ฆาตกรเนี่ยอยู่ระยะห่างจากเราภายในระยะ36 เมตรนะครับแล้วเวลา killer เขามองมาทิศทางที่เราอยู่นะครับจะทำให้ perk แมวมันเด้งนะครับจะทำให้เราเนี่ยทำทุกอย่าง ไวขึ้นนะครับผม 6% นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อเรานำมา combo กับ perk ยืดหยุ่นแล้วนะครับผมจะทำให้เราทำทุกอย่างไวขึ้นถึง 15% นั่นเองนะครับผมซึ่ง 15% นี่ถือว่าเร็วมากนะครับเวลาโดดข้ามหน้าต่างเนี่ย killer คิดว่าจะตีทันได้ปะพอเขาง้างตีปุ๊บมันจะตีไม่ทันนะครับผมเซต perk นี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมซึ่ง perk ต่อไปนะครับผมที่จะเอามาใส่ด้วยนี้เป็น perk แถมนะก็คือ perk การฟื้นคืนนะครับจริงๆเซตนี้เนี่ยเราสามารถใช้เป็นลุกเองหรือว่าแทงหลังแทนก็ได้นะครับแต่ผมยังไม่มีแทงหลังนะครับมีแค่ลุกเองเนาะก็เลยกะว่าจะเอา perk นี้ไปแทนนะครับเป็น perk การฟื้นคืนนะครับก็คือเวลาที่มีเพื่อนมาดึงเราลงจากตะขอนะครับหรือว่าเราปลดตัวเองออกจากตะขอทำให้เราได้รับหลอดความคืบหน้าในการรักษา 50% นะครับก็แสดงว่าเวลาที่เพื่อนดึงเราลงจากตะขอปุ๊บอย่างที่เราโดนแขวนอยู่นะครับเพื่อนฮิวเราแค่ครึ่งหลอดเองนะครับผมเราก็จะฮิวเสร็จนะครับเพราะว่าความคืบหน้ามันถูกผลักมาให้ 50% แล้วนะครับหรือว่า เรามีกล่องพยาบาลใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่า killer เขาจะกลับมาซ้ำเราใช่ไหมครับแล้วเราอยู่บนเสาใช่ไหมครับแล้วเนี่ยเพื่อนดึงเราลงจากตะขอใช่ไหมครับแล้ว killer เขากำลังจะกลับมาซ้ำเราใช่ไหมครับเราก็ใช้กล่องพยาบาลเนี่ยฮิวตัวเองได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผมก็จะทำให้เราฮิวเสร็จนะครับตอนนั้นเนี่ยมันสามารถช่วยในการดูแลตัวเราเองได้มากๆเลยนะครับผมสำหรับ perk นี้นะการฟื้นคืนนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงในเกมนั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ โอเคครับผมเรามาอยู่กันในด่านวอร์ดวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะจุก killer คนนี้กันได้หรือเปล่านะ วิ่งใส่เลยแล้วกันนะครับไม่รู้เขาอยู่ไหนนะตอนนี้ ตัวอะไรนะแต่เรามีแมวนะตัว stealth เราก็รู้นะครับว่าเขาจะมองมาที่เรานะครับ เฮ้ยแมวเด้ง ตัวอะไรอะ โอ้ยอยู่นี่ Legion เปลี่ยนมาได้เป้าหมาย <gasps> ช่วยด้วย เอ้าเอาเรานะ The Legion นะ มานี่ดิเพื่อน โหดึงเก็บลายด้วย ไม่ธรรมดา อ้าวรอไม้ด้วยอุ้ยติด <laughs> เดี๋ยวติดแง่ง ผมติดแง่งอ่ะทุกคน เอื้อ มาเรามาโชว์ประสิทธิภาพของ perk แมวเราดีกว่านะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะ นี่มีหลอกด้วยเพื่อนออกไปก่อน โดดเร็วมากๆ แกถามว่าเพื่อนออกไปก่อนดี หน้าต่างด้วย เอ้า เฮ้ยผมหนักใจกับโซโล่ผมโคตรปวดหมองปวดกระบาลทุกคน โอ้โหจะโดนอีก โอ้ เซ็งว่ะ เบื่อเนาะ โอเค แล้วเราก็ต้องจุกแบบหน้ามืดด้วยนะ ทั้งที่เราจุกอยู่ดีๆนะครับทุกคน ยัดไม้นะรอบนี้ ฮึส พับไปก่อน เข้าบ้านใหญ่ดีกว่าทุกคน ฮึส ฮึส <laughs> เดินหลอกเดินหลอก พ่อหนุ่มเดินหลอกนะ เดี๋ยวรอบนี้ จะกลับด้วย เราบอกว่าเราโดดไวมากๆทุกคนดูนะดูการกระโดดไวของเรา ฮุบ สวยงามมาหลามทอง เอาไปหนึ่งเครื่องมี นั่นด้วยนะ พับไปเลย แล้วฉีกไปเล่นซ้ายกลางบ้านนะครับผม เฮ้ยบ้านเล็กดีกว่าแต่เขามีหน้าต่างอะดิ โอ้เพื่อนปั่นโทษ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 เพื่อน วนกลับซ้ายหอย เอ๊เข้าทันเนาะ นี่มีหลอกฟงหลอกไฟเอ้ยอย่าแหลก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 เกม โอ้ยเกม เฮ้ยมันแหลกอะไรตอนนี้วะหายแล้วหาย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  หายแหลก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  โอ้เล่นโคตรยากเลยทุกคน โอ้ยผมเล่นโคตรยากเลยทุกคน โอ้ยหายยังหายยัง เออ หายยังวะหายแล้วหายแล้วหายแล้ว เราจะเฮียวไว้99นะครับเดี๋ยวเราจะไปเกียน killer ถ้าเขาจะจิ้มเรานะ <laughs> แต่เขาไม่จิ้มหรอกมั้งเดี๋ยวเราไปปั่นไฟกันต่อดีกว่านะครับ เอ๊ะมีมอง มาทางนี้ มีมองมาทางนี้กำลังมาหาผมแล้ว อะโดดไปตีดึงก่อน <laughs> เฮ้ยขึ้นชั้นสองเนี่ย นั่นไงว่าละ เอ้ยจ้ะ พับหลอกไปทีนึง เรียบร้อย <laughs> โดนเกลียนนะหนุ่ม อย่า <laughs> โอ้คนตีเลยว่ะ โดนโอ้โหใส่อยู่เสร็จ โดดก่อนแล้วกันนะโดดก่อนแล้วกัน ชอบแหลกกว่าเกมพอจบแล้ว ฮิวโชว์ไปหนึ่ง step ฮิวโชว์ไปก่อนหนึ่ง step step back ลงไปหนึ่งทีเราจะลากเข้านี่นะครับไม่รู้เพื่อนใช้ไม้ไปหรือยังนะผมกังวลมากเลยตอนนี้ เฮ้ยนี่นูนอยู่นี่ เราโดดไวมากๆเราไม่กลัวอยู่แล้ว เราโดดได้อย่างว่องไว ว่องเร็วว่องไวฮึบ นี่เป็นไงโคตรไวนะครับผมจริงๆเราโดดไม่ทันนะแต่ว่าเรามี perk ช่วยนะครับก็เลยโดดทันเนาะ อย่าแหลกนะเพื่อนขอร้อง ต้องอย่างนี้ มีไม้อยู่ เราพับไม้ไวมากๆอะเหรอพับไม้ไวมากๆ <laughs> ไอ้ว่าเล็กต่อว่าเล็กต่อ ตามมา come on man จะจิ้มมาวะ แห่ไปดิแห่ไปดิแห่ก็ฉีกนะไม่เกี่ยวนะ แห่พี่ก็ฉีกนะ ยังไงดียังไงดี ยังก็น้องพี่อย่างงกไม้ของจริงฮึบ ข้ามมาต่าง ข้ามมาต่าง ฮึบสวย สวย วนมาหนึ่ง step วนมาหนึ่ง step หน้ามืดมากมองไม่เห็น มองแทบไม่เห็น ยังก่อนน้องพี่เห็นไฟน้อง ยัดไม้ไปก่อนหนึ่ง step โอ้ยผมจะแห้งแล้วทุกคน โอ้ยไม่ได้ฟื้นฟูเลยอะ ผมน่าจะตายว่ะ เอาไปหนึ่งทีก่อน เราจะไม่วนนะครับเมื่อกี้วนไม่ทันนะ ผมกะว่าจะทิ้งระยะห่างให้เพื่อนเปิดประตูนะครับแล้วเราก็ วิ่งไปเรื่อยเพื่อนจะมาเปิดปะ จิ้มทำไมอีกแล้วแค่นี้ก็จะแห้งตายอยู่แล้วล้มนะเนี่ย สวยยัง สวยเปิดเพื่อนเปิดสวยเพื่อน <laughs> หลอดโว้ยเกือบไปแล้วนวันวะน่ะนวันเปล่า ไม่มีนี่หว่า สวยเพื่อน ต้องงี้ เกือบไปแล้วทุกคน อุ้ยแคลน จีครับผม ด่านนี่ เดี๋ยวพี่ไม้แรกเลยละกัน ไม่มีโดนโอเคปั่นก่อนแล้วกัน <laughs> ดินอีกปะเนี่ย เลยทุกคน ตีแล้วก็ไหลทิ้งนะ ใจเย็นซะด้วย ยังน้องอย่าทิ้งนะไล่สุดนะ ยังก่อน ยังก่อนนะ ฮึบ ยัง Windows Tech ไปหนึ่งสเต็ป <laughs> โอ้ยวิ่งติด เฮ้ยโดนไม่ได้ทีหนึ่ง ยังก่อนน่าจะใจร้อนนะไม่โดนหรอก เอออยู่นี่ เอา วิ่งรอด เออตามมาตามมาตามมา ตามลายมานี่ บุ๊บ ยังพี่มีแมวน้องมีแมวต้องมีโอนะ <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นดีกว่า ยังพี่มีแมว มีแมวต้องมีโอ เอาแล้ว อุ้ยรู้เยอะรู้เยอะ <laughs> รู้เยอะแต่เราอ่ะ ต่างหายไปดี เราโหลดไวขึ้นอีกคนเราโหลดไวขึ้นอีกประมาณ 5% ป่ะจำไม่ผิด ยัง <laughs> อะไรอยู่ โดดเร็วโดดเร็วมากๆ <laughs> โดดเร็วมากๆอะเหรอ ไหนเราดิเชิญเขาอีกรอบนะเออเชิญกลับ โดดเร็วมากๆไม่มา มาแล้ว สวย โดดไวมากๆ <laughs> อ่อนไวจัดนะ5เครื่องเลย เนี่ยใครบอกว่าเล่น iPad แล้วมุมกล้องได้เปรียบแบบแพนมุมกล้องสูงอ่ะดูเมตรแบบนี้ไว้นะทุกคน ดูไว้เลยนะมันมองสูงไม่ได้นะครับมันทึบหมดเลยนะ อุ้ย อุ้ยตายากลั่นโอ้โหกดพลาด จึ๊ ยังก่อนใจร้อนนะหนุ่ม ใจร้อนนะน้องชาย น้องชายสุดที่รักของพี่ พี่วนอีกรอบแล้วกันน้อง น้องอย่ายัดไม้นะฮัลโหล เอ้ยไม่ถือไม้ด้วยจะเอาบลัสตีพี่เหรอน้อง พี่โดดไวมากๆโดดไวมากๆ <laughs> เอาไม่ข้ามเหรอข้ามยังสวย โดดไวมากๆอีกรอบหนึ่ง โดดกลับแล้ว <laughs> เอาไปหนึ่งโบ้ก่อน เอาหนึ่งโบ้ <laughs> สวย เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย โบะเข้าให้ ไปเลยจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นสวัสดีครับมาทันครับผมมาทันนะ เฮือ รู้เท่าไหร่186 วิโอ้โหนี่เท่าไหร่